ผมมาสอนครับฝึกสอน ฝีพายแถวริมโขงก็อยากให้ ประเพณีกลับคืนมาเหมือนเดิมครับ ให้มันเป็นเหมือนเดิมมาเหมือนฝีพายสมัยยุคก่อนๆยุคหลังๆนะครับยุคหลังๆ ที่ว่าเป็นฝีพายแต่ละหมู่บ้านนะครับ ผมอยากให้กลับคืนอยากให้มันเป็นแบบนั้นกลับคืนมานะครับ
พอเขาถึงมาแล้วมือบนเขาแค่มีหน้าที่กดกับมือล่างกด ให้มันขนานกับตัวเรือมา นะครับ ก็ต้อง ขย่มตัวแล้วพอพอเขาตัวคล้ายๆแบบว่าถ้าตัวเขาตกแล้วล่ะมันจะไม่มี power ที่จะดึงไม้พายขึ้นมานะครับ
ปัญหาที่ที่เราจะหาฝีพายชาวบ้านให้ให้เต็มลำ ครบทั้งห้าสิบห้าคน มันมันยากครับ
มีเรือจอดอยู่ที่วัด เรือวัดนี้สองลำวัดนี้สามลำเป็นเรือที่มีชื่อเสียงทั้งนั้น แต่หาฝีพายไม่ได้
นะครับซึ่งในปัจจุบันเชื่อได้เลยครับว่า เรือแต่ละหมู่บ้าน ไม่มีฝีพายที่เต็มจำนวน
ทุกวันนี้ทุกคนต้องดำเนินดำเนินชีวิตโดยการดิ้นรนในการทำอาชีพของตัวเอง จากการเกษตรเมื่อก่อนแค่แล้วก็ว่างๆก็ลงไปพายเรือทุกวันนี้คนมีหน้าที่งานประจำหมดแล้วพอมีงานประจำหมด มันก็เลยทำให้เวลาที่เขาทำการฝึกซ้อมเนี่ยมีค่อนข้างน้อย
ในส่วนของสนามแข่งเรือยาวของของหนองคาย ทุกวันนี้นะครับ มันเป็นเหมือนกับกึ่งธุรกิจ ใครมีเงินเยอะ ใครจ้างฝีพายได้ดีคนนั้นก็ได้แชมป์ไป ซึ่งผมมองในในในอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะมี ฝีพายชาวบ้านที่เขาอยากพายแต่ว่าพอพายไปซ้อมไปสู้ไม่ได้ มันก็เลยจะเป็นแบบ ท้อครับ ท้อไปเลย
ตัวเจ้าของเรือ ต้องการชัยชนะเพื่อเป็นชื่อเสียงของตัวเอง นะเพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองโดยพื้นๆตั้งแต่อดีตมาเลยว่าเรือลำนี้ตั้งแต่ทำมาเป็นร้อยปีเป็นแชมป์มาตลอด แล้วมาจู่ๆเป็นฝีพายชาวบ้านเหมือนเดิมแล้วมาเจอฝีพายข้างนอกแล้วยังไงก็สู้เขาไม่ได้จำเป็นก็ต้องรักษาชื่อเสียงของเรือลำนี้ไว้ จำเป็นก็ต้องจ้าง
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งประเทศไทยมานะครับเอาแค่คร่าวๆนะครับไม่ต่ำกว่าสามแสน นั่นคือเงินที่เราจะเสียไป โดยที่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมา ได้กลับคืนมาคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เขามานั่งเรือเรา แต่คนที่ได้เงินจริงๆคือฝีพาย
จุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ข่อยซ้อมมาแล้วข่อยบ่ได้พาย ข่อยซ้อมมาเฮ็ดหยัง ซ้อมแล้วเจ้าไปจ้างทีมอื่นมาพาย แล้วเจ้าถิ่มพวกข่อย อิหยังพวกข่อยก็บ่ได้แต่พวกข่อยมาด้วยใจ ก็เลยกลายเป็นว่าไทบ้าน บ่รู้จะว่าจะไปซ้อมเฮ็ดหยังบ่รู้ว่า จะไปเพื่อหยังในเมื่อไปแล้วเขาบ่เอา